สวัสดีค่ะ นี่ป้าเดือนไปทอดหมูยอเนาะค่ะเนาะ ทอดหมูยอมากินกับข้าว ป้าเดือนนั่นเจ็บปาก ป้าเดือนก็เลยเฮ็ดโจ๊กกินเนาะค่ะเนาะ อันนี้โจ๊กซองเลยนี่ โจ๊กซองใส่กับน้ำร้อนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีปลาทูเค็ม อาหารสำหรับป้าเดือน ปากป้าเดือนบ่ค่อยดี มันปากพองเนาะค่ะเนาะ ปากเป็นกลาง ปากเป็นเริม ข้างในก็อยากเจ็บอยู่ คันมีกล้วยนำ นี่ป้าเดือนไปสั่งเขามา 60 บาท กินไปหลายหน่วยแล้วล่ะ อันนี้ก็ขนมถั่วตัดเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนชอบขนมถั่วตัด กินบ่ขาดจักเทื่อขนม ชอบขนม มาเด้อค่ะเด้อ มากินข้าวกับป้าเดือน มีแต่หมู่เอามาให้ อันนี้หมู่ก็เอามาให้คือกัน เขามาให้แท่งใหญ่ๆ เนาะค่ะ ประหยัดกินเอา กินตามเกิดตามมีตามประสาเนาะค่ะเนาะ เฮากินพอได้อยู่เฮ็ดงานเฮ็ดการเนาะค่ะเนาะ ปากเป็นเริม ปากเป็นกลาง จักสิกินอิหยังจั่งค่อยสิเซา เป็นหลายมื้อแล้ว ป้าเดือนก็กินหยังก็ลำบาก ช่วงนี้ปากบ่ค่อยดีเนาะค่ะเนาะ <laughs> ปากบ่ค่อยดี <laughs> ก็เลยถ่ายมาให้เบิ่ง มากินข้าวนำป้าเดือนเด้อค่ะเด้อ แซ่บแซ่บ กินข้าวนำกันเบิดซุคนเด้อค่ะเด้อ พี่น้องเอ้ย มากินนำกัน ไปพุ้นได้กินปลา มาพี้ได้กินข้าว มากินข้าวนำป้าเดือนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุก comment ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ที่มากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้าเดือน ขอบคุณ ให้ร่ำๆ รวยๆ เงินทองเบิดซุคน กินอย่าบก จกบ่ลง เฮ็ดบ่สมพอได้ก็ได้ เฮ็ดบ่สมพอมีก็มี ให้ทำมาค้าขึ้นซุคนเด้อค่ะเด้อ อยู่ดีสำบาย สวัสดีค่ะ